ขอเรียนเชิญทุกท่านในสนามร่วมยืนตรงเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์กันครับ
ครับเริ่มเกมการแข่งขันครับผู้ตัดสิน ในการแข่งขันในวันนี้ครับธเนศอินตาเสนครับก็ให้สัญญาณครับเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ อัสดาอีกครั้งหนึ่งครับ เบิร์นบอลไปที่เป้าหมายนั้นอยู่ที่ออสการ์พาเป้ ออสการ์พาเป้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับใน เวทีฟุตบอลไทยลีกสามนะครับ ยิง อ่าครับ มนัชชัยเคลียร์บอลออกมาพิทักษ์พงษ์ชัยโพ พิทักษ์พงษ์สาดขึ้นมาแดนหน้าครับ ออสการ์พาเป้ครับ เรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะนี้ครับออสการ์พาเป้ครับดาวยิงสูงสุดของทีมเราครับ ทำประตูที่หนึ่งนะครับ ขึ้นนำราศีสลายยูไนเต็ดเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับออสการ์พาเป้ครับ ทีมเจ้าบ้านพยัคฆ์ร้ายลำน้ำมูลอุบลครัวนภัสเอฟซี ได้ประตูที่หนึ่งขึ้นนำทีมราศีสลายยูไนเต็ดเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์จากดาวยิงสูงสุดของทีมเราหมายเลขสิบเอ็ดออสการ์พาเป้ สุภาพเมืองจันทร์ เออด้วยขวา ไอ้ละพงศ์ศรีนอกโอ้โหมา โอ้ยถือว่า super save นะครับ พีรพงศ์ศรีนอกชกบอลออกไปได้ครั้งหนึ่ง ครับเปิดเตะมุมครั้งที่สามติดต่อกันฮะ โอ้ยไงครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินต้องเข้ามาห้ามนักเตะทั้งสองก่อนฮะ ในกรอบเขตโทษฮะ โอ้ยจังหวะนี้ครับ และผู้ตัดสินครับธเนศอินตาเสนครับก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับ เก้าสิบนาทีในเกมการแข่งขันฟุตบอลกองสลากพลัสลีก โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับนัดประจำวันเสาร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับที่สนามฟุตบอล มหาวิทยาลัยแห่งความสุขครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ เจ้าบ้านอุบลคุณพัฒน์เอฟซีครับเล่นสิบคนครับตั้งแต่นาทีที่หกของการแข่งขันครับเอาชนะราศีสไลไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เก็บสามแต้มสำคัญในนัดนี้ได้นะครับ และก็ขอบคุณทุกๆท่านครับแฟนคลับแฟนกีฬาทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับทางเพจของอุบลคุณพัฒน์ เอฟ ซี นะครับวันนี้บิ๊กสุรีโสภา พร้อมทีมงานไลฟ์สดลากันไปก่อนครับพบกันใหม่นะครับในเกมการแข่งขันใน นัดต่อไปนะครับที่อุบลคุณพัฒน์ เอฟ ซี นะครับ